ดอกแรกมาก่อนหนักๆทุกคนครับ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา วี สามอีกแล้วเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สามไว้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไว้ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างเลยครับเฮียมีกลุ่มลัคกี้ไทม์ทุกคนครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผมกลุ่มลัคกี้ไทม์เฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างที่เฮียปักหมุดไว้ได้เลยนะครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผมทุกคน มา วันนี้เมื่อวานจัดทุนหมื่นวันนี้มาจัดหนักอีกหนึ่งทีเฮียขอ มาเอาคืนมาหน่อยอะเฮียว่าเวลาสี่โมงนี้จะมาหรือเปล่ามาดูกันทุกคนครับวันนี้ ทุนหมื่นขอซื้อไม้หนึ่งพัน อืม เฮียมาขอซื้อไม้หนึ่งพันมาทุกคนครับ เฮียก็อยากรู้ว่าไอ้สูตรสิบสี่คูณสิบสี่เนี่ยจะสามารถล้างแค้น ให้สำหรับเมื่อวานที่เราโดนมันได้หรือเปล่าทุกคนจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาวี สามนั่นเองวันนี้เรามา ทวงแค้นคืนครับ let's go กับสูตรสิบสี่คูณสิบสี่นะวันนี้เฮียเล่นที่ช่วงสี่โมงสี่สิบแปดนาทีทุกคนครับมาดูกันว่า สูตรนี้มันจะไม่ได้เงินจริงๆเหรอวะทุกคนครับหรือว่าอยู่ที่ช่วงเวลาอยู่ที่วันจริงๆนะมาดูกันครับว่า วันนี้จะสามารถล้างแค้นคืนให้เมื่อวานได้หรือเปล่านะครับ โอเคสวยเพื่อน อย่างนี้แหละ โอเคนิ่งๆอย่างนี้ นิ่งอย่างนี้สวยเพื่อน โอเค very good ไปทีเดียวเท่านั้นอีกทีเดียวเท่านั้นเอา เอาอีกแล้วไม้แรกได้เล่นอีกแล้วเมื่อวานไม้แรกก็ได้เล่น แต่จะจ่ายหรือเปล่าข้างในมาดูกันครับทุกคนครับวันนี้ อืม อืม ป้าบ อุ้ยทองแดงแถวสองไม่มีมีวาไหลไปก่อนใครบอกไม่มีเอาปากมาเติบ จัดไปก่อนสวยงามครับเปิดประเดิมมาได้สวยจัดไปที่รางวัลก็โตหกร้อยสิบหกบาททุกคนครับ ปั๊บอืมเคปาทัดแถวสามมาไหมไม่มามาหัวสิงโตทำเพื่อ อืม เฮียไม่ค่อยชอบเอารอบหมุนมาเยอะเท่าไหร่นะทุกคนครับเวลาเอามาเยอะมันชอบมาว่าวนะ เอาแล้ว อืมเปิดหัวมาก็ขาดทุนเลยหรือเปล่าเพื่อนเจเต็มระบบไปก่อนจัดมาเคไหลมาแถวสองไม่มีครับซองแดงเยอะอะไรขนาดนั้นล่ะนะ จัดไปห้าร้อยสี่บาทครับกับก้อนโต ซองแดงเปลี่ยนเป็น เจโอโหกบลงเพื่อ เคไป เจแถวแรกมาไหมไม่มี อืม กำไรมาห้าร้อยทุกคนครับถือว่า พอประมาณนะก็ไม่ได้สวยหรูอะไรขนาดนั้นนะครับกำไรมานิดหน่อย เราหมุนสลับบ้างนะครับรอบนี้เรามาหมุนล่างทุกคนครับ โอเคนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้เพื่อนเอ้ยนิ่งๆไว้ โอเคสวยข้างล่างสวยครับข้างบนข้างบนอย่าทำให้เฮียผิดหวังแปะ เรียบร้อยเอาแล้วเอาแล้วไง เอาแล้วไง มันมาอีกแล้วไอ้แปะมันมาแล้วว่ะทุกคนครับ หมุนทีเดียวแตกนี่คือแบบ บัดซบจริงๆไม่มีทางให้สู้เลย ไม่มีทางให้ตัดสินใจเลยหมุนทีเดียวแตกเนี่ยครับ โอเคนิ่งๆไว้เพื่อนนิ่งๆอย่างนี้แหละนิ่งๆไว้จำจำไว้จำไว้ว่านิ่งๆเออ จำความรู้สึกนี้ไว้เพื่อนนิ่งๆอย่างนี้แหละเออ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 มาครับไม้ที่สองมา ต้องเอาคืนก่อนหนึ่งพันรอบนี้ต้องแตกพันห้า หรือว่าสองพัน เคไปก่อนเปิดหัวมาอืมแต่ไหลไม่ได้ครับไม่สวยเท่าไหร่ทุกคนครับ อุ้ยดูฉีฉับดิจ่ายหน่อยก็ไม่ได้เนาะโอ้โหเบ้าเรือ อ่าทุกคนครับ ประทัดโอ้ เหมือนจะไม่ดีแล้วสำหรับสูตรสิบสี่คูณสิบสี่เนี่ยทุกคนครับ ว้าวยับ สงสัยเราต้องเปลี่ยนแผนแล้วว่ะทุกคน เจไปเพื่อนอืม รอบนี้ขาดทุนย่อยยับ อืมเฮียบอกเลยว่าขาดทุนย่อยยับทุกคนครับ ไหลเจไปต่อสิบแถวอืมไม่มีตัวไหลเลย รอบนี้ขาดทุนยับครับสงสัยเราต้องเปลี่ยนสูตรแล้วทุกคนครับ สงสัยเราต้องเปลี่ยนวงล้อแล้วทุกคน สิบสี่ไม่ค่อยจะสวยงามกับเราเท่าไหร่แล้วครับ อย่างนี้ไม่น่ารักแล้วทุกคน อย่างนี้สิบสี่คูณสิบสี่ไม่น่ารักกับเราเลยครับ เปลี่ยนเป็นสิบสองคูณสิบสี่ดูทุกคนมา ไม้คู่บุญเฮียจะสามารถพิชิตชัยได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้มาดูกัน โอเคมา let's go เอาหน่อยเว้ยลูกชายสิบสองคูณสิบสี่ เออว่าวเหมือนกัน โอ้ย สี่ฉับแถวแรกประทัดโอ้ยไม่มีสักตัวเลยแปะเอ้ยมันเป็นอะไรวะ ทุกคนครับ เฮียว่าเล่นยากแล้วว่ะแปะอะ ซองแดงไหมล่ะ โอ้ย มันเล่นแง่กับเราแล้วอย่างเงี้ยทุกคน อืม เฮียบอกเลยว่ายากนะทุกคนครับ โอ้ ยากกว่าการหมุนไม่ให้ตกดำก็คืออันนี้แหละทุกคนครับยังไงทำยังไงให้มันจ่าย นี่แหละปัญหาของจริงแล้วทุกคนครับเราเจอปัญหาของจริงแล้วครับ ถ้ามันไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายเลยนะแปะนะทุกคนเฮียบอกไว้เลยนะ ไอ้หมุนตกดำเนี่ยมันยังไม่น่ากลัวเท่ากับข้างในไม่ยอมจ่ายนะทุกคนครับ ถ้ามันไม่จ่ายให้ตายยังไงมันก็ไม่จ่ายนะครับ โอเคไปต่อเพื่อนขอสิบหก อ่า ไป โอเค เลยไปเลยแล้วกันมา อีกทีเดียวเท่านั้นเพื่อขอเล่นเถอะ โอเคมา มาสิบสี่คูณยี่สิบครับมาวงล้อนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนนะเฮียบอกไว้ก่อนทุกคนครับ ถ้ามันไม่จ่ายมันก็จะเกินไปแล้วเนี่ยอือ อ่ะมาไหลหน่อยเพื่อน ขอร้องละ โอ้โหทุกคนครับอย่างนี้ยากนะ เฮียบอกว่าสู้ยากจัดเลยนะเจอแปะอย่างเงี้ยอืม โอ้ยจ่ายไปก่อนหัวสิงโตแถวแรกไม่ล่ะบึ้มเลยนะมา เควายหัวสิงโตแถวแรกมึงมาไม่ได้เฮ้ย ไม่มาวายไม่ได้เล่นด้วยทุกคนครับอย่างนี้แห้งจัด เฮียบอกคำเดียวว่าแห้งจัด จัดไปก้อนโตหกร้อยแปดสิบครับ ป่าทัดจัดมา ดูแต่ละตัวทุกคนครับมันน่าจ่ายมากนะแต่มันไม่ยอมจ่ายให้เรานะครับ เออ เฮียบอกเลยอย่างนี้สู้ให้ตายยังไงก็ไม่ชนะนะ ปะทะแถวสอง คิวไปก่อน โอเคเจแถวสองไหลมาไหมเพื่อนเอไหลมา เจ ไม่ให้เลย อย่างนี้สู้ยากครับทุกคนครับ มันไม่ยอมจ่ายอย่างนี้สู้ยากนะ อืม มาขอล้างเบ็ดหน่อย ขอล้างเบ็ดหน่อยครับ กดไปเลย ขอล้างเบ็ดหน่อยทุกคนครับ โอ้โหทีอย่างนี้ไหลดี ดูดิทุกคน โอ้โหทีอย่างนี้ไหลดีนะตอนเบ็ดสูงไม่ไหลเลยครับ จัดมาหกร้อย ไม่ใช่หกร้อยหกสิบเจ็ดบาท <laughs> หกร้อยอะไรล่ะ ดูดิโอ้โหไม่มีนะอย่างนี้ไม่มีนะตอนเบ็ดสูงอะทุกคนครับ เบ็ดสูงไม่มีนะอย่างนี้นะจัดมารางวัลเมการ้อยสิบห้าบาทเบ็ดสูงไม่มีนะครับอย่างนี้นะ อืม แล้วก็ไม่น่าจะจ่ายแล้วครับ เคประธานปลาหาเลยนะ อืมดูมันทำ โอ้โหจ่ายอย่างนี้แล้วยำใจเบ็ดสูงมาก ดูดิ อืม เฮียก็เหลือจะเชื่อกับเขาจริงๆนะครับ เบ็ดสูงไม่มีนะทุกคนอย่างนี้นะครับ มา ทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองแล้วทุกคนครับ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้เพื่อน นิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้เพื่อน ขออีกทีเดียวเท่านั้นแหละเพื่อนเอ้ยเออมาสิบสองคูณสิบสี่ อืมไม้ห้าพันเนี่ยทุกคนครับมาดูกัน โอ้ย เออ เออ สิบไหมอืม ดอกแรกมาก่อนหนักๆทุกคนครับ จัดไปรางวัลก็โตระดับซุปเปอร์ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทขอหน่อยมา ขออีกสักดอกว่ะเพื่อนเอ้ย อืมไม่จ่ายมันน่าเกลียดไปนะ เออ เอแถวสามมาก่อนมา เออไหลไป วายไกลโพ้นโอ้ยได้ไหลอะไรไปนะวายอย่างนี้ น่าจะไม่ให้แล้วทุกคนให้น่าจะให้แค่นี้แหละ สิบไหมล่ะแถวสามโอ้ยสิบไหลมาเต็มระบบอืม อือปือ เคแถวแรกไม่ให้จ่ายประทับไปก่อนเคแถวแรกยื้อจริงจับมา เคแถวแรกเพื่อน ไหลมันมันหน่อยเว้ย วู้ วู้ ไหลมันมันอย่างนี้หน่อยเว้ย จัดไปรางวัลก็โตระดับซูเปอร์ หกพันห้าร้อยสิบ บาทมา ไหลมันๆหน่อยเพื่อนอืม เจเต็มระบบไปดิ อืมว่าจะไหลปลาทัดให้ ส่งแดงไปไหลชิงฉับสวยๆกี่เก๋ ชิงฉับอืมก็มาดีแล้วก็ไม่น่าจะไหลต่อสวยงามแค่นี้ก็พอใจแล้วทุกคนครับ จัดมา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กับก้อนโต อืม สุดยอดวันนี้เรามีกำไรติดไม้ติดมือกับแปะจนได้ทุกคนครับ กับสูตร สิบสองคูณสิบสี่ นะมา พอแล้วทุกคนครับรู้สึกว่าวันนี้จะแปะจ่ายค่อนข้างยากพอสมควรนะ เราหนีดีกว่าก่อนที่จะอยู่แล้วมันไม่จ่ายเราต่อ โอเควันนี้เฮียพาพวกเอ็มวาวิดีเกมชายเชียงวีหรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนครับควรถอยทัพครับก่อนที่มันจะไม่จ่ายเราต่อทุกคนครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาวี สามเหมือนเดิมแล้วกันทุกคนสำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเว้ยเจอกันใหม่ ไหวรุ่น